ครับผม
ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้พวกเราในนามของ สมาชิกพรรคประชาชนนะครับแล้วก็เป็นประชาชนชาวสุรินทร์ด้วยนะครับวันนี้มาเพื่อที่จะทำหนังสือถึงทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ การ จัดงานแสดงของช้างและงานช้างแฟร์เนี่ยนะครับว่า เราต้องการที่จะขอข้อมูล ตามพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับเพื่อ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ที่ประชาชนชาวสุรินทร์อยากจะรับรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการนำพื้นที่ ซึ่งเป็นที่ราชพัสดุเนี่ยนะครับในพื้นที่จัดงาน ช้างแฟร์เนี่ยนะครับออกให้เอกชน นำไปจัดหาประโยชน์ก็คือนำออกให้เช่าเนี่ยนะครับ จากที่มีกระแสข่าวในโซเชียลได้ว่า ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการเช่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ต่อเนื่องมาหลายปีน่าจะเป็นเอกชนรายเดิมนะครับทราบชื่อเล่นว่าชื่อคุณแป๋วตามที่เคยให้ออกสัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็เลยเป็นประเด็นคำถามว่า เหตุใดการนำพื้นที่ ส่วนกลางสาธารณะอย่างเนี้ยออกให้ประชาชน คนใดคนหนึ่งเช่าต่อเนื่องกันมาเนี่ย ไม่มีการเปิดประมูล หรือว่าเปิดโอกาสให้ ผู้ประกอบการรายอื่นได้มีโอกาสในการเข้ามานำเสนอเพื่อจะ <coughs> ใช้พื้นที่นะครับรวมถึงเราก็ไม่ทราบว่าการที่ ซึ่งทราบว่าเป็นอำนาจของผู้ว่าราชการเนี่ยนะครับในการจัดหาผู้เช่าเนี่ยในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนที่ภาครัฐได้รับจากการให้เช่า ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนอยากจะทราบว่า ค่าตอบแทนที่เป็นค่าเช่าที่ตอบแทนให้กับทางจังหวัดเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ รวมถึงรายละเอียดสัญญาต่างๆพื้นที่ที่นำออกให้เช่าเงื่อนไขการให้เช่า ผลประโยชน์ตอบแทนอะไรต่างๆแล้วก็ ในเรื่องของ <coughs> กิจกรรมในพื้นที่ต่างๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน รวมถึงผู้ค้าในจังหวัดด้วยนะครับว่ามีการจัดสรรสัดส่วน ให้กับพ่อค้าแม่ขายในพื้นที่เรามีสิทธิ์ในพื้นที่ตรงนี้ ด้วยหรือไม่อย่างไรอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยวันนี้ เลยถือโอกาสมา ทำหนังสือเพื่อจะมาขอสอบถามเพื่อขอข้อมูล หลักๆก็คือในส่วนของสัญญาเช่า ใน ปีที่ผ่านมานะครับก็ไม่ทราบว่าเช่ากันมากี่ปีแล้ว แล้วก็เหมือนจะได้ข่าวว่า อาจจะได้สิทธิ์ในการเช่าต่อของปี ปีหน้าด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ วันนี้พวกเราก็เลยถือโอกาสมาเพื่อที่จะ มาขอข้อมูลในส่วนนี้ เพื่อจะได้นำไป ประชาสัมพันธ์เผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะครับว่าผลตอบแทนที่เราได้คุ้มค่าหรือไม่อย่างไร